ไม่ลุกเป็นไฟแน่นอน แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนใหม่ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดคิดค้นรูปแบบใหม่เอี่ยมอ่องของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ได้รับการแก้ปัญหาเรื่องความปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนประกอบด้วยลิเธียมไอออนที่ย้ายจากขั้วบวกไปขั้วลบเมื่อแบตเตอรี่คายประจุ แล้วก็จะกลับไปที่ขั้วเดิมขณะที่ชาร์จ โดยมีอิเล็กโทรไลต์ไวไฟเป็นตัวช่วย ในขณะที่ที่คั่นระหว่างขั้วจะป้องกันไม่ให้ขั้วไฟฟ้าสัมผัสกัน หากที่คั่นทำงานผิดปกติในขณะที่แบตเตอรี่ร้อนจัด ความร้อนอาจจะนำไปสู่การลุกไหม้ นักวิจัยได้ออกแบบที่คั่นใหม่ ซึ่งสร้างจากสารหน่วงไฟที่เรียกว่าไทรเฟนิลฟอสเฟตหรือ ที พี พี ที่จะถูกบรรจุไว้ภายในเปลือกโพลิเมอร์ เมื่อแบตเตอรี่ร้อน เปลือกโพลิเมอร์จะละลาย แล้วก็ปล่อย ที พี พี เข้าสู่ขั้วไฟฟ้า ซึ่ง ที พี พี จะสามารถหยุดไฟได้ภายใน ศูนย์จุดสี่ วินาที การเรียกคืน Samsung Galaxy Note เจ็ด ก็เป็นผลมาจากการระเบิดลุกเป็นไฟของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนี้แหละ เพราะฉะนั้น Samsung อย่าลืมนำแบตเตอรี่ใหม่เนี้ยไปใช้ด้วยนะคะ